온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA Gamer ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Utopia Origin ค่ะ และวันนี้นะคะ พัดก็จะมาทำคลิปที่ดองไว้มาแบบนานมากๆแล้วนะคะ ในที่สุดก็จะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วเนาะกับคลิปวิธีการครองเกาะนั่นเองค่ะ ที่จริงเผ่าพัดอะก็คือครองเกาะมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าพัดก็ไม่ได้เอาคลิปมาลงให้สักทีวันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาคลิปที่ดองเอาไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะ มาทำแล้วก็จะมาอธิบายระบบการครองเกาะให้ทุกคนฟังกันด้วยนะคะ ว่ามันทำยังไงและมีข้อดียังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่าตอนนี้นะคะ เผ่าพัดก็กำลังครองเกาะแนวห้าอยู่นะคะ คนที่สามารถครองเกาะได้เนี่ยก็จะต้องเป็นเผ่าที่ติดอันดับในแรงค์หนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็พอเราได้ครองเกาะแนวไหนเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ในการตั้งรูปปั้นนะคะ ที่อยู่ที่เมือง City State ให้เป็นรูปเราอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะขณะนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งการที่จะครองเกาะได้นะคะ เป็นอะไรที่ไม่ยากเลยค่ะ แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆคนนะคะ นั่นก็คือสมาชิกเผ่านั่นเองเนาะก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมตัวนี้นะคะ ที่อยู่ตรงหน้ารูปปั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกคำว่า City State Mission ค่ะ ซึ่งมันก็คือ quest เผ่านั่นแหละ คือพัดเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ในการทำ quest เผ่าพวกนี้เนี่ยเขาจะกำหนด mission ต่างๆมาให้เรานะคะ ว่าให้เราไปเก็บผักไปตีมอนหรืออะไรก็ตามนะคะ แตกต่างกันไปแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญนะคะ City State Currency แล้วก็จะได้เป็นตัวคะแนนโหวตของเผ่า ไอตัวคะแนนโหวตของเผ่าเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายว่าเผ่าของเราเนี่ยจะได้ติดอันดับหรือเปล่าเนาะ หรือถ้าใครไม่อยากทำ quest ก็สามารถซื้อเอ่อตัวหิน Energy Core มา donate ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็คือจะได้แต้มเหมือนกันนะคะอ่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือคำว่า my tribe นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดดูสมาชิกในเผ่าได้นะคะ ว่ามีใครทำ quest แล้วก็มีคะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะคะ โดยมันก็จะเรียงลำดับให้เรียบร้อยเลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยใคร donate เยอะสุด ใครทำ quest เยอะสุด หรือว่าใครไม่ทำ quest เลยเนี่ยก็คือสามารถดูได้ทุกคนเลยนะ ตอนแรกพัดคิดว่ามีแค่หัวเผ่าที่ดูได้นะคะ แต่ที่จริงคือทุกคนมากดดูได้หมดเลยค่ะ มันก็จะแสดงแบบเป็นรายคนเลยนะว่ามีใครส่งบ้าง มีใครทำ quest บ้างอะไรบ้างนะคะ ขึ้นตรงนี้หมดเลยเนาะ quest เผ่านะคะ จะรีทุกๆวันพฤหัส เพราะฉะนั้นก็คือต้องรีบทำให้เสร็จก่อนจะจบอาทิตย์นั่นเองค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ ranking ของเผ่าค่ะ หรือว่าอันดับนั่นเองนะ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าอันดับที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยมีเผ่าอะไรบ้างนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นรอบปัจจุบันที่กำลังดำเนินอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีเผ่าจีนนะคะ ที่ครองมาอันดับหนึ่งเลยคะแนนสูงมากๆ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ เผ่าของพระเนี่ยจะอยู่อันดับที่เก้าค่ะ แล้วก็รอบถัดไปนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นรอบในเดือนถัดไปนั่นเอง ตอนนี้คะแนนก็กำลังแข่งกันอยู่นะคะ ของพัดเนี่ยจะอยู่ที่อันดับที่เก้านะคะ เผ่านิกส์ก็อยู่ที่ สี่พัน สี่ร้อยหกสิบเก้า คะแนนแบบเบลๆนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับสมาชิกเผ่านะคะ ที่ช่วยกันทำ quest แล้วก็ช่วยกัน donate จนแบบขึ้นมาติดหนึ่งในสิบนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพัดก็เคยทำติดจนประมาณถึงลำดับที่สี่ที่ห้าแล้วนะ เพราะว่าพัดอะเข้าใจคิดว่าแบบถ้าเราอยากครองแนวไหนเราจะต้องทำให้ได้ลำดับของแนวนั้นนะคะ นั่นก็คือพัดจะตั้งเผ่าอยู่แนวห้าใช่ป่ะ พัดเลยเข้าใจว่ามันจะต้องแบบทำให้อยู่แนวห้าเท่านั้น ไม่งั้นจะครองแนวห้าไม่ได้ แต่ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวพัดจะอธิบายให้ฟังเนาะ ลำดับแรงตรงนี้นะคะ จะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อมันมีการเลือกแนวที่จะครองกันก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำ quest เผ่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วัดคะแนนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เกมมันก็จะสรุปมาให้ฟังนะคะ ระหว่างอันดับที่หนึ่งถึงสิบ ว่ามีเผ่าอะไรบ้างที่ทำคะแนนได้สูงสุดเป็นสิบอันดับแรกค่ะ หลังจากที่มันสิ้นสุดการสรุปคะแนนแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปสู่ขั้นต่อไป ซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในขั้นของการเลือกแนวนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีการสรุปคะแนนแล้วนะคะ เกมก็จะทำการส่งจดหมายมาแจ้งเราแบบนี้นะคะ ถ้าเราติดหนึ่งในสิบเนี่ยมันก็จะแจ้งเลยว่าเราอ่ะได้ติดหนึ่งในสิบแล้วนะคะ อันดับต่อไปเนี่ยก็จะต้องไปทำการเลือกแนวที่เราจะครองนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ลำดับแรงจะสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในแรงที่สูงๆเนี่ยเราสามารถเลือกแล้วก็แย่งคนที่แรงต่ำกว่าเราได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะคะ แรงพัดเนี่ยจะอยู่ที่เก้าใช่ไหม แต่ว่าพัดอ่ะจะเลือกครองเกาะที่แนวห้านะคะ เป็นแนวที่เผ่าพัดตั้งอยู่เนาะ ถ้าสมมติพัดเลือกไปแล้ว แล้วบังเอิญว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะได้แนวห้า เขาก็สามารถที่จะมาแย่งของพัดได้ค่ะ แล้วพัดก็ต้องไปเลือกแนวอื่นนั่นเอง ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามีเผ่าที่อันดับแรงต่ำกว่าพัดนะคะ อย่างเช่นอันดับที่สิบ อยากจะมาแย่งแนวห้าพัดเนี่ย อันนี้พัดสามารถแย่งคืนได้ค่ะ พูดง่ายๆว่ายิ่งแรงสูงยิ่งอันดับสูงนะคะ ก็จะมีสิทธิ์เลือกได้มากกว่านั่นเอง สามารถ ไปแย่งพวกแนวที่แรงต่ำๆเลือกไว้ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้รับจดหมายแล้วนะคะ แล้วก็มีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงที่จะไปเลือกแนวที่เราต้องการครองค่ะ อันนี้ก็เหลือ สี่สิบเจ็ด แล้วเนาะหลังจากนั้นก็กดคำว่า My Tribe นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Assignment Selection ตรงนี้เลยค่ะ มันก็จะแสดงให้เห็นหน้าต่างที่เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะต้องการครองเกาะแนวไหน พัดก็จะเลือกเป็นแนวห้าไปนะคะ ที่จริงคือสามารถเลือกได้หมดเลยนะ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยเลือกแนวไหนก็ได้ค่ะ เพียงแค่ว่าถ้าเราเลือกแนวที่มันแบบสูงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่เขาแรงสูงเขาต้องการแย่งเนี่ยเขาก็จะมาแย่งเราได้นั่นเองค่ะพอเราเลือกไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นอกจากจะมีเผ่าที่แรงสูงกว่าเนี่ยมาแย่งเรานะคะ แล้วเราก็จะได้เลือกใหม่นั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะก็จะเลือกแนวที่เราอ่ะทำการตั้งเผ่าอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะสามารถใช้ไฟฟ้าได้ทุกที่ในแนวนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นเผ่าพัดเนี่ยตั้งอยู่ที่แนวห้านะคะ พัดก็เลยเลือกที่จะครองแนวห้า เพื่อให้อ่าบ้านของคนที่อยู่ในเผ่าของพัดทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ไฟฟ้าได้หมดเลยนะ แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องอยู่แนวห้า แล้วก็จะต้องมีเครื่องปั่นไฟเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ซึ่งเดี๋ยวพัดจะพูดให้ฟังอีกทีนะคะ เกี่ยวกับพวกสิทธิประโยชน์สำหรับการครองเกาะเนี่ยว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งหลังจากเวลาหมดนะคะ ถ้าไม่มีคนมาแย่งเราเนี่ย เราก็จะได้ของแนวที่เราเลือกไว้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจดหมายนะคะ ที่มันส่งมาแจ้งว่าในที่สุดเราก็คือได้ครองแนวห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งเวลาอาจจะไม่ตรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นคลิปเก่าที่พัดดองเอาไว้นะคะ คลิปอันตอนใหม่ล่าสุดเนี่ยพัดลืมอัดนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาใช้แทน หลังจากการเลือกตั้งทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเวลาครองเกาะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็จะเลือกตั้งครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อถึงวันพฤหัสที่สองของเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะไม่มีวันที่ตายตัวนะคะ ต้องนับกันเอาเองเนาะว่าถึงพฤหัสที่สองของเดือนเมื่อไหร่เนี่ย แรงก็จะทำการรี ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มคะแนนอะไรยังไงก็ต้องรีบทำก่อนที่มันจะรีเนาะ ไม่งั้นเราอาจจะตกอันดับหนึ่งในสิบได้ค่ะ มาในส่วนของประโยชน์กันบ้างนะคะ สำหรับประโยชน์ข้อแรกเลยก็คือคำว่าเท่นั่นเองค่ะ เพราะว่าคนที่ได้ครองเกาะหนึ่งในสิบเผ่านะคะ ก็จะสามารถตั้งรูปปั้นให้เป็นรูปของตัวเองได้ค่ะ โดยจะเป็นแค่หัวเผ่าเท่านั้นนะคะ ที่สามารถตั้งได้เนาะ มันก็จะสามารถเซตได้หมดเลยนะ ในการโชว์เสื้อผ้าผมหรือว่าเลือกท่าทางต่างๆ อาวงอาวุธเนี่ยเลือกโชว์ได้หมดเลยนะคะ และถ้าเกิดใครที่ผ่านมาในแนวที่เราครองอยู่ เช่นแนวห้าเนี่ย ถ้าสมมติใครบินไปบินมาแนวห้าแล้วผ่านตรงนี้นะ ก็จะเห็นรูปปั้นของพัดเนี่ยทุกคนเลยนะคะ นี่สวยงามอร่ามแท้แรตะลึงสุดๆนะ เอาไว้ขิงชาวบ้านชาวช่องที่เขาบินไปบินมาอะไรประมาณนี้นะคะ และประโยชน์อีกข้อหนึ่งของมันนะคะสำหรับการครองเกาะเนี่ยก็คือการสามารถใช้ไฟฟ้าได้แบบทั่วราชอาณาจักรในแนวห้าเลยนะคะ ก็คือของแนวไหนจะใช้ไฟฟ้าในแนวนั้นได้หมดเลย ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งบ้านอยู่ตรงไหนก็คือใช้ได้หมดเลย ขอแค่มีเครื่องปั่นไฟเท่านั้นนะคะ ซึ่งเครื่องปั่นไฟเนี่ยจะต้องแลกจาก City State Shop ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย ใช้ สองร้อย เหรียญนะคะในการแลกโดยเงื่อนไขในการใช้เนี่ยก็คือเพื่อนๆจะต้องตั้งบ้านให้อยู่ในแนวเดียวกับที่เผ่าของเราครองอยู่นะคะ ถึงจะสามารถใช้ไฟฟ้าได้ และก็จะต้องใส่ตัวเชื้อเพลิงไปด้วยนะคะ โดยมันจะกินแร่ที่อยู่ใต้ดินน่ะแร่ม่วงอ่ะประมาณ สิบ อันนะคะ สิบ อันจะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ยแบบนี้มันก็จะถูกกว่าการที่ไปฟาร์ม เอส เอส หรือว่าเปิดไฟเผาอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไฟเผามันก็จะต้องอยู่ตั้งบ้านใกล้ๆเผาอยู่ในรัศมีเผาเท่านั้นใช่ไหมถึงจะสามารถใช้ไฟได้ อันนี้คือเพื่อนๆจะไปตั้งอยู่ในฟ้าบนฟ้าบนน้ำอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยขอแค่อยู่ในแนวห้าเท่านั้นนะคะ ก็คือสามารถใช้ไฟฟ้าได้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวพัชจะโชว์ให้ดูอีกทีว่ามันใช้งานยังไงนะคะ ซึ่งถามว่าการใช้ไฟฟ้าที่ไหนก็ได้เนี่ยดีไหมนะคะ อันนี้ก็บอกว่า มันก็ไม่ได้ดีแบบว้าวมากนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบไร้ประโยชน์ซะทีเดียวนะคะ ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายฟาร์มที่ชอบไปขุดแร่ขุดอะไรมาเผาขายอะไรเงี้ย เขาก็จะสามารถไปตั้งบ้านที่ไหนก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยากไปตั้งบ้านใกล้ๆตรงจุดขุดแร่อะไรเงี้ย ขุดเสร็จก็เผาขายเผาขายเลยอะไรอย่างงี้ มันก็จะสะดวกกว่าเนาะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะใช้ไฟฟ้าได้เนี่ย คือเราจะต้องไปอยู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเผ่า หรือว่าต้องไปอยู่ city state อะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันก็ไม่สะดวกต่อการเก็บของหรือว่าการฟาร์มอะไรอย่างนี้ และในการเปิดไฟแต่ละทีนะคะ มันก็ไม่ได้ใช้ของเยอะ ไม่ต้องไปฟาร์ม เอส เอส อะไรอย่างเงี้ย แค่แบบขุดแร่หรือซื้อมาก็ได้นะคะ แร่ม่วงเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะคะ นี่พัดก็ซื้อมาเพราะว่าไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยเนาะ มันตียาก อ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป สิบ อันนะคะ หลังจากนั้นก็กด turn on generator ค่ะ มันก็จะค่อยๆนับเวลาถอยหลังไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็สามารถใส่ล่วงหน้าได้อีก สิบ อันนะคะ เป็น เป็น สอง วัน สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันหมดเวลานะคะ generator มันก็จะดับเองปิดเองนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยตราบใดที่เรายังครองเกาะอยู่นะคะ เราก็จะสามารถใช้ไฟฟ้าได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ แต่มันก็จะสิ้นสุดเมื่อถ้าเกิดเราไม่ได้ครองเกาะแล้วนะคะ มันก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเอง ทางที่ดีถ้าอยากจะใช้ได้ตลอดไปก็ต้องครองเกาะได้ตลอดไปด้วยเช่นกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับประโยชน์ของการครองเกาะนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะ แค่หนึ่งเลยเพื่อนๆสามารถได้ตั้งรูปปั้นเท่ๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ขิงชาวบ้านชาวช่อง แล้วก็ได้ใช้ไฟฟ้าที่ไหนก็ได้นะคะ ตั้งบ้านที่ไหนก็ได้ใต้ฟ้าบนดินในน้ำตั้งได้หมดเลยนะคะ สามารถใช้ไฟฟ้าได้แบบไม่อั้นเลยนะ ตราบใดที่ทุกคนมีเชื้อเพลิงนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ นอกเหนือจากนี้คือไม่มีแหละ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาส่งของมาให้ทางจดหมายเนาะ พวกใบวาร์ปชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นแร่เร่ออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นของดีอะไรมากมายนะคะ หลักๆการที่ครองเกาะกันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันได้ของตลอดตลอดไป มันก็จะได้ใช้ไฟฟ้าแบบไปตลอดตลอดตลอด แต่ก็ถามว่าว้าวไหมก็ก็ไม่นะคะ อันนี้ก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ทำให้พัดอะเลิกเลิกทำ quest เผ่าไปนะช่วงหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเรามีสมาชิกเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทำ quest แบบได้ฟรีอะเราทำ quest แบบว่าไม่ต้องเสีย donate ไม่ต้องเสียอะไรแค่มันช่วยกันทำ quest อะไรอย่างเงี้ย การจะครองเกาะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ก็ถือว่าทุกอย่างที่มันได้มาเนี่ยเป็นกำไรทั้งหมดเลยนะคะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเอออยากจะไปลองครองเกาะดูก็ไปลองทำกันได้นะคะ แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากคนในเผ่าเยอะนิดนึงนะ หรือไม่ก็อาศัยคนกระเป๋าหนักมา donate อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่ พี วี พี เนี่ยจะการแข่งขันไม่ค่อยสูงมากนะคะ เพราะว่าเผ่าใหญ่ๆที่เขา active จริงๆเนี่ยก็จะมีแค่แบบพวกจีน อินโดอะไรประมาณนี้นะคะ เผ่าไทยก็เลยแบบพอไปติดระดับได้แบบอันดับแปด อันดับเก้า อันดับสิบ อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็คงไม่หวังจะครองอันดับหนึ่งนะคะ พี่จีนคะแนน หมื่นหกพัน บ้าไปแล้วนะ ก็ให้มันครองไปคนเดียวละกัน ฝากเอาไว้แค่นี้ละกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บุยบุย